เราโดนผู้คุมใจร้ายจับเราเข้าคุกอีกแล้วนะครับทุกคน นี่เลยนะครับผู้คุมใจร้ายคนนี้เลยแต่งชุดสีแดงนะครับเป็นตำรวจโอ้ยมันตดด้วยโอ้ยนี่ผู้คุมบ้าอะไรมาเนี่ยมีตดด้วย แล้ววันนี้ทุกคนเราก็จะมาแอบหนีจากคุกแห่งนี้กันนะครับทุกคนมาเราแอบหนีกันดีกว่าก่อนที่มันจะรู้ตัวนะครับว่า เรากำลังแอบหนีตอนนี้ฉันหิวจังเลยฉันอยากจะกินเด็กที่ฉันจับมา ฮ่าฮ่าฮ่าหวังว่าอาหารมื้อเที่ยงวันนี้ฉันจะจับเด็กนี่แหละมาฉีกแข้งฉีกขาแล้วก็กินเอ้ยเพื่อนว่าแต่นายออกมาได้ไงวะเนี่ยเอ้ยต่อเทละกันฉันก็รีบออกมาตามที่นายมาได้เพื่อนโอ้ทุกคนมีเพื่อนๆแหกคุกกันเพียบเลยงั้นเรารีบหนีกันดีกว่ารอด้วยเพื่อนฉันไม่รอแล้วตอนนี้ผู้คุมป่านนี้น่าจะรู้ตัวแล้วเพื่อนรีบๆเลยอาจืบ อาจืบ อาจืบ วิ่งเลยด่วนเลยอาจืบอาจืบโอ้หล่นลงมาข้างล่างนะครับนี่ไงเจอแล้วผู้คุมเอ้ยเฮ้ยมันอยู่นี่ทุกคนโอ้โหตาแดงมากๆเลยเอ๊ะใครให้แกหนีออกมาฉันเจอแล้วแฮ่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 แกโดนฉันจับแน่เอ้ยโดนจับจริงๆด้วยโอ้ยเฮ้ยมันโดนผู้คุมจับได้ทุกคนแต่ว่าเอ๊ะแฮมเบอร์เกอร์เราก็มีนะครับขอกินเติมพลังก่อนงำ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  โอเค เอ้ยมานี่แกแอบนี่อีกแล้วสินะวิ่งด่วนเลยนะครับทุกคนช่วยด้วยตอนนี้พวกคุณกำลังวิ่งไล่ตามเรามาอยู่อาเจิบวิ่งเลย วิ่งวิ่งวิ่งแล้วก็วิ่งเฮ้ยอาเจิบอาเจิบกระโดดอาเจิบเฮ้ยข้าฝาไว้ก่อนเฮ้ยอย่าให้ข้าจับได้ไม่งั้นข้าจะจับแกกินเป็นคนแรกเลยไอ้เจ้าชิบะเอ้ย วิ่งวิ่งนะครับ ตรงนี้เราก็ต้องกระโดด แน่จริงก็ปีนขึ้นมาให้ได้สิตำรวจใจร้ายฮ่าฮ่า อาจับนี่หามาฮะทุกคนต่อมาก็คือเราก็มาโผล่ในห้องน้ำแล้วนะครับเอ๊ะอาจับนี่ไงแล้วก็ขุดดินกันเลยขุดขุดขุดแล้วก็ขุด ลงไปเลยอาจับนี่ เอ๊ะมีชักโครกด้วยตรงนี้แล้วก็โอ้ มีลาวาด้วยนะครับตรงนี้ขอกระโดดก่อนละกันอาจึ๊บว่าแต่มีเพื่อนๆของเราอยู่แถวนี้ไหมไม่มีใครตามเรามาแล้วทุกคนโอ้โหตอนนี้เขาน่าจะกำลังวิ่งตามมานี่ไงมาแล้วฉันมาแล้วเพื่อนรอฉันด้วยฉันเกือบโดนผู้คุมจับกินแล้วเมื่อกี้อ่ะเอ้ยมาเพื่อนแต่ว่าตอนนี้อุ้ยทางโคตรยากนะครับนี่ลาวาเพื่อนระวังลาวาด้วยโอเคเฮ้ยนายว่าตาเอ้ยนี่ไงเราเจอเพื่อนๆอีก3คนนะครับช่วยด้วยเพื่อนตกลงไปข้างล่างอาจึ๊บอุ้ยโอ้เพื่อนช่วยฉันด้วยอุ้ยหนามหนามอาจึ๊บ โคตรแหลมเลยครับทุกคนต่อมาคือด่านเอ้ยไม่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 โดนไหมโดนโอ้ยโอ้ยวิ่งไม่ทันนะครับโดนลูกอุกกาบาตทับตายเลยโอ้โหเอ้ยเดี๋ยววิ่งกลับหลังอ่ะโอเคเฮ้ยนี่มาแล้วมาแล้วเพื่อนหลบก่อนเพื่อนเร็วเพื่อนเราจะนี่โอ้ยเมื่อยไม่ฉันกระโดดไม่ทันเอ๊ะเฮ้ยเข้ามาตรงนี้ได้ไงฮะทุกคนมา วิ่งตามมาเลยเพื่อนมาอยู่ตรงนี้เพื่อนมาลงตรงนี้ก่อนอะจึ๊บ โอเคเพื่อนเราต้องลงตรงนี้ก่อนใช่ไหมใช่แล้วเพื่อนแล้วก็วิ่งเลยตอนนี้แหละเพื่อนรีบวิ่งด่วนเลยอะจึ๊บวิ่ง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 แล้วก็หลบตรงนี้เอ้ยเพื่อนลูกเขาบอกลูกโคตรใหญ่เลยเพื่อนเอ้ยฉันกลัวเอ้ยตามฉันมาเพื่อนเดี๋ยวฉันจะพาหาทางออกจากที่นี่เอง เราก็ขึ้นมาตรงนี้นะทุกคนว่าแต่โอ้แฮ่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 แกแอบหนีมาใช่ไหมข้าจะจับแกอาจจะเปิดตรงนี้เพื่อนช่วยด้วยเพื่อนแล้ววิ่งด่วนเลยโอ้ยเพื่อนฉันโดนมันจับได้ช่วยฉันหน่อยเอ้ยแต่ว่าตอนนี้ขอรีบวิ่งขึ้นมาในก่อนนะกันนี่อาเตอร์ เฮ้ยเราน่าจะเดินกลับหล่นไปข้างล่างอาเตอร์เอ้ยโอ้ยเราน่าจะ หนีพ้นแล้วทุกคนอาจึ๊บ งั้นฉันไปรอข้างหน้านะเพื่อนโอเคเพื่อนเดี๋ยวฉันตามไปก่อนเลย ขอขึ้นลิฟต์ก่อนละกันนะครับ เอ๊ะว่าแต่มันมีทางอะไรเมื่อกี้ แต่ว่าตอนนี้เราขึ้นลิฟต์มาด้านบนแล้วนะครับทุกคนอาจึ๊บอาจึ๊บนี่ ทางออกทางไหนเอ่ยเอ๊ะมีน้ำตรงนี้ต้องเติมพลังใช่ไหมเอ่ยอาจึ๊บ ฉันขอกินน้ำเติมพลังก่อนละกัน ตอนนี้ฉันวิ่งเร็วแล้วได้เวลาวิ่งอาจึ๊บ อาจึ๊บนี่กระโดดแล้วก็กระโดดอาจึ๊บหู วิ่งเร็วมากๆเลยอาจึ๊บนี่กระโดด กระโดดอึบ อึบเอ้ยโอ้ยนี่มันพลังเดอะแฟลชชัดๆเลยวิ่งหยุดไม่ได้จริงๆนะครับตอนนี้ วิ่งเร็วมากๆเลยนะครับอาจึ๊บเฮ้ยไม่เหนื่อยมากเลยเหรอเนี่ย ฉันเหนื่อยจังเลยตอนนี้ฉันรู้สึกว่าฉันเหนื่อยมากๆเลยโอเคแต่ว่าตอนนี้นะครับเราก็เริ่มหนีห่างไกลจาก ตำรวจสุดโหดแล้วนะทุกคนแต่ว่าเรายังหาทางออกไม่เจอนะครับทุกคนโอ้โหนี่มันคุกหรือว่าอะไรครับเนี่ยโอ้ยโคตรโหดเลยนะครับคุกแห่งนี้อาจึ๊บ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  เฮ้เราต้องถือบันไดไปก่อนนะฮะ แล้วก็บันไดมาวางตรงนี้เลยแล้วก็ได้เวลาปีนนะครับเปิดด้านบนเปิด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 จึ๊บ เปิดด้านบนหน่อยเปิดเปิดจึ๊บ แล้วก็กระโดดขึ้นจึ๊บเอ้ยกระโดดไม่ถึง แล้วกระโดดไม่ถึงนะครับจึ๊บเอาอีกครั้งหนึ่งให้ไม่โดน จึ๊บโอเคแล้วก็จึ๊บกระโดดขึ้นไปเลยจึ๊บจึ๊บจึ๊บ ผ่านแล้วจึ๊บ และด่านต่อมานั่นก็คือด่านพัดลมอย่าเอ้ยไม่เฮ้ยเกือบหล่นไปข้างล่างต้องกระโดดนะครับตรงนี้เราต้องกระโดดกระโดดกระโดดแล้วก็กระโดดนะครับไม่งั้นเราจะโดนพัดลมพัดตกลงไปตรงน้ำแหลมนะครับ เราผ่านตรงนี้มาได้แล้วนะครับด่านต่อมาก็คือด่านปีนท่อจึ๊บนี่แค่ค่อยปีนท่อนะครับจึ๊บ จึ๊บ ชึบนี่ ปีนท่อลงไปเลยนะครับถ้าเรากระโดดไม่ดีรับรองว่าโอ้โหมีท้องแตกแน่เลยหนามโคตรแหลมนะครับอยู่ข้างล่างอาจืบเย่ ด่านต่อมาก็คือด่านไปปิดแก๊สพิษโอเคด่านนี้นะครับเราจะต้องนี่ปิดแก๊สพิษตรงนี้เลยนะครับแล้วก็นี่ไงสวิตช์อยู่ข้างล่างอาจืบนี่ โอเค แล้วก็สวิตช์อีกอันนึงอยู่ตรงนู้นเลย มองเห็นแล้ว วิ่งวิ่งวิ่งแล้วก็กระโดดอาจืบขอปิดตรงนี้หน่อยละกันโอเค อาจืบอาจืบแล้วก็ปีนขึ้นด้านบนเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาหาทางออกกันนะฮะ แล้วก็กระโดดเหยียบตรงนี้อาจืบอาจืบแล้วโอ้ย อุตส่าห์ปิดแก๊สได้แล้วทุกคนแต่ว่าเราต้องมาปีนใหม่ครั้งหนึ่งโอเคตรงนี้แหละที่เราพลาดใช่ไหมอาจืบโอเค วิ่งยาวๆเลยตอนนี้แก๊สพิษปิดแล้วแต่ว่าเพื่อนของเราตอนนี้หายไปไหนเอ่ยไปเห็นเพื่อนเราสักคนเลยโอเคแล้วก็กระโดดขึ้นเหยียบตรงนี้อาจึบ แล้วก็เดี๋ยววิ่งตก อาจึบ อาจึบ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในท่อนี้นะทุกคนเฮ้ยนี่มันหิมะเราเนี่ยนี่คือปลานพัดลมยักษ์ทุกคนผมเบรกไม่อยู่ช่วยด้วยเบรกไม่อยู่นะครับเราต้อง กระโดดอย่างเดียวเลยกระโดดอาจึบกระโดดอาจึบ กระโดดไม่ถึงโอ้ยโอ้ยด่านนี้โคตรยากเลยนะครับนี่แน่นี่แน่นี่แน่ รอบนี้ผมว่าผมต้องผ่านให้ได้เลยเฮ้ยอาจึบชิบะสู้ๆชิบะสู้ๆนี่แหละกระโดดอาจึบกระโดดอาจึบเย้ โอ้ยเกือบไปรอดนะครับกับพัดลมยักษ์แห่งนี้แล้วก็มาเจอกับพัดลมยักษ์อีกแล้วโอ้โหแต่ว่ามาอยู่ข้างล่างนะครับในรอบนี้ แล้วก็ปีนเข้าท่อตรงนี้เลยนะครับอาจึบ แล้วก็กระโดดลงไปข้างล่างตรงนี้เลยเอ๊ะนี่มันคุกอะไรครับเนี่ยที่นี่ที่ไหนแหฉันกำลังทำอาหารอยู่ มีคนแอบแหกคุกฉันกำลังทำอาหารฉันจะเอาเนื้อของแก มาผัดแล้วก็เอาไปให้ผู้คุมฉันกินแฮ่เนื้อของแกนั้นช่างอร่อยน่าอร่อยเหลือเกินนี่แน่จะมากินเนื้อฉันได้ไงล่ะนี่ฉันคือมนุษย์นะเว้ยฉันไม่ใช่หมาอ่ะจึ๊บยิงยิงเอายิงไม่ออกทุกคนผมยิงไม่ออกลูกปืนยิงไม่ออกทำไมครับเนี่ยอ่ะจึ๊บยิงลูกปืนหมดช่วยด้วยโอ้ยลูกปืนหมดทำไงล่ะทีนี้อันนี้คืออะไรลูกบอลไข่ไข่อะไรเอ่ยอ่ะจึ๊บเก็บไข่นะครับ ยิงนี่แน่เอาทุกคน ลูกปืนของเราหมดนะครับเราจะยิงมันยังไงวะเนี่ย ฮ่าฮ่าฮ่าสมน้ำหน้าลูกปืนแกนี่คนยิงไม่ออกลูกปืนหมด ลูกปืนหมดช่วยด้วยลูกปืนหมดยิงไม่ออกมันเกิดอะไรขึ้นเอ่ยเอ้ย มีลูกปืนหมดได้หรอเนี่ย ฉันกำลังทำอาหารเอ๋ฉันเจอคนแอบนี้แล้วหนึ่งกระทะไม่ยิงเฮ้ทุกคนลูกปืนมันหมดจริงๆนะครับผมจะยิงยังไงครับเนี่ยโอ้โห ลูกปืนหมดช่วยด้วยใครก็ได้เอาลูกปืนไปให้ฉันหน่อยตอนนี้ลูกปืนไม่เหลือละเก็บตรงไหนเอ่ย จิ๊บจิ๊บจิ๊บลูกปืนหมดนะครับนี่คืออะไร พลังงาน เอาติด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 โอ้ยลูกปืนหมดเอาไปก่อนเอาไป ก่อนนี่เพิ่มพลังแล้วก็ยิงยิง ลูกปืนหมด และแล้วเราก็สามารถฆ่าเชฟผู้สุดโหดได้นะครับทุกคนโอ้โหนึกว่าจะยิงไม่ออกแล้วทุกคนเฮ้ยมาได้เวลาที่เราจะต้องลงไปข้างล่างตรงนี้แล้วสไลเดอร์โย โอ้โหเดี๋ยวหมุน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 โอ้โห อย่างเท่เลย ขอกินแฮมเบอร์เกอร์ก่อนละก่อนงำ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 เพิ่มพลังนะครับเอ้ยทางขึ้นตรงไหนเอ้ยทางขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ มาได้เวลาปีนขึ้นไปด้านบนกันเลยอะจึ๊บนี่ทางออกอยู่ข้างหน้าโอเคมันบอกว่าทางออกอยู่ตรงนี้นะครับเอ๊ะพัดลมเอ้ยพัดลมยักษ์พัดเราขึ้นมาได้อีกแล้วเอ้ยเดี๋ยวเลเซอร์เลเซอร์ต้องโหลดเลเซอร์อะจึ๊บนี่เฮ้ยเลเซอร์นี่อันตรายมากๆนะครับหลบเลเซอร์อะจึ๊บ โอ้โห นี่มันเลเซอร์อะไรกันครับเนี่ยอะจึ๊บนี่เฮ้ยหลบเอาฝั่งไหนดีฝั่งไหนฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้หลบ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 อะจึ๊บ เฮ้ยเกือบไม่รอดแล้วกระโดนเลเซอร์หันไปชิ้นส่วนแล้ว และด่านต่อมาก็คือเป็นด่านที่เราก็จะต้องเอาสะพานนะครับมาต่อกัน อยู่ตรงนี้เลยฮ่าฮ่าเจอสะพานแล้วหยิบสะพานอะจึ๊บโอเคแล้วก็มาวางตรงนี้ได้ไหมอะจึ๊บเด้งมาเด้งมาเด้งอะจึ๊บโอเค รอดมาได้นะครับต่อมานะครับก็คือตรงนี้โอ้ยอยู่ไกลจังเนี่ยอะจึ๊บอันได้ไหมจึ๊บอะจึ๊บเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ อะจึ๊บ แล้วก็ที่สุดท้ายคือตรงนี้เลยโอเค เย้เราออกมาตรงนี้ได้แล้วเปิดประตูฮ่าฮ่าฮ่าข้ารอแกนานแล้วในที่สุดแกก็มาที มาเจออีกแล้วทุกคนเอ้ยยิงเอ้ยลูกปืนยิงไม่ออกอีกแล้วทุกคนเอ้ยโอ้โหช่วยด้วยลูกปืนอีกแล้วเฮ้ยลูกปืนยิงเราไม่ออกอีกแล้วทุกคนโอ้โหเดี๋ยวต้องรีใหม่รอบนึงนะครับ ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นลูกปืนของเราไม่มีนะครับเอาใหม่ รอบนี้เราจะต้องมีลูกปืนมายังลูกปืนของเรา มายังเอ่ยเอ๊ะรอบนี้มาละยิงนี่ไงมาแล้วลูกปืนมาแล้วยิงนี่ไงยิง นี่แน่ยิงเอ้าลูกปืนหมดอีกแล้วเหรอเนี่ยเอ้ย ลูกปืนหมดอีกแล้วชิบหายแล้วทุกคนเฮ้ยลูกปืนเราหมดอีกแล้วทุกคนโอ้โห มันยิงไม่ออกนะครับนี่กดแล้วก็ยิงไม่ออกอ๋อยิงไปก่อนแล้วก่อนมันอยู่ไหนวะเนี่ยข้ามองไม่เห็นไอ้แห่อยู่หลังเอง เราต้องไปรีลูกปืนใหม่อีกรอบนึงนะครับยิงทีไรลูกปืนไม่มีสักทีเลยมายังลูกปืนของเรา โอเคลูกปืนมาละได้เวลา ยิงนั่นไงลูกปืนหมดอีกแล้วทุกคนโอ้โหยิงไม่ออกแล้วเก็บไข่ก่อนเก็บไข่ก่อน เฮ้ย ทำไมข้าวิ่งลื่นขนาดนี้วะเนี่ยเย้แล้วทุกคนเราก็สามารถเอาชนะตำรวจได้ทุกคนแต่ว่าตำรวจตอนนี้ฉันไม่ยอมตำรวจตอนนี้ปืนมันค้างนะครับทุกคนโอ้โหแต่ว่าเราฆ่ามันตายแล้วทุกคนนี่ไงมันยังไม่หยุดยิงนะทุกคนนี่ขนาด ปืนมันระเบิดแล้วมันยังไม่หยุดยิงอีกเหรอเนี่ยเอ้ย เอาเป็นว่าเราสามารถเอาชนะตำรวจได้แล้วนี่ไง <laughs> แกจับฉันมาใช่ไหมเฮ้ยฉันฝากไว้ก่อนเถอะปืนฉันค้างเลยเนี่ยโอเคทุกคนคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย